เนื่องจากว่าอันดับแรกครับเรามาติดตามความคืบหน้าที่เราเคยเรื่องยื่นต่อกลต.ไปเมื่อปีที่แล้วครับเรื่องการติดตามผลการ Special Audit ตรวจสอบเจ้าหนี้ที่คาดว่าจะเป็นเจ้าหนี้ที่ต้องสงสัยว่าเป็นเจ้าหนี้จริงหรือไม่นะครับก็เนื่องจากกลต.เขาเคยแถลงว่า JK ได้จัดจ้างบริษัทดร.วิรัตมาทำการตรวจสอบบัญชีแต่ภายหลังล่าสุดเนี่ยก็แจ้งว่ามีการยกเลิกกันว่าจ้างกันไปผมก็เลยมาถามกลต.ว่าความคืบหน้ามันเป็นอย่างไรเพราะว่าเวลามันก็ผ่านมาเนิ่นนานครับผมผลตรงนี้ก็ยังไม่ออกมารวมถึงเราก็มาสอบถามกลต.ถึง ประเด็นเรื่องของ การซื้อขาย ตัวลิขสิทธิ์ Miss Universe บริษัท Miss Universe ครับซึ่งมันเป็นทรัพย์สินอันมีค่าอันเดียวของบริษัทที่เจ้าหนี้อย่างผมหวังว่าเราจะได้มันเอามาทำเงินเพื่อคืนชดใช้เจ้าหนี้ได้บางส่วนแต่ว่าเท่าที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเมื่อประมาณต้นปีที่แล้วมีการประกาศว่ามีการขายหุ้นออกไปส่วนหนึ่ง 50% ให้กับกลุ่มต่างชาติไปแต่ว่าจากการที่พวกผมตรวจสอบแล้วก็ตรวจได้เอกสารกันเนี่ย ทำให้พวกผมสงสัยว่าการซื้อขายนั้นน่ะเอกสารที่เปิดเผยต่อ ชี้แจงเนี่ยมันถูกต้องจริงหรือไม่เพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันจะเป็นแค่แบบว่าออกประกาศว่า มีผู้สนใจแต่ยังไม่ทำการซื้อขายยังไม่ตกลงแล้วจนโผล่มา 23 มกราคมก็ประกาศว่า ตกลงมีการซื้อขายกับบริษัทหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วซึ่ง ที่ทุกคนทราบเป็นของเม็กซิโกเนาะ แต่ในวันที่เอกสารลงการซื้อขายครับมันลงไปวันที่ 20 ตุลา มันย้อนหลังนะครับก็คือ 20 ตุลา 66 แต่ประกาศอ่ะ 23 มกราคม 67 แต่ว่าสิ่งที่เราตั้งข้อสงสัยว่าคือ เนื่องจากบริษัท มีการยื่นเข้าแผนฟื้นฟูครับวันที่ 9 พย.ซึ่งวันที่ในเอกสารการซื้อขายเนี่ยมันเกิดก่อนวันที่เข้าแผนฟื้นฟูไม่กี่วันไม่กี่สัปดาห์เราในฐานะเจ้าหนี้เราก็สงสัยว่าการทำธุรกรรมอันนี้มันถูกต้องและโปร่งใสหรือไม่เพราะว่า อย่าลืมนะครับว่าเจ้าหนี้อย่างเราหวังได้แค่ Miss Universe นี่แหละเป็นทรัพย์สินที่จะทำเงินให้กับบริษัท ถ้าเกิดว่าการตรวจสอบตรงนี้ครับ เราทำเองไม่ได้เราก็คือต้องมาพึ่งกลต.รวมถึงวันนี้เราก็ได้มาสอบถามกลต.เพิ่มเติมว่าเราได้ยินข่าวลือมาว่า หุ้นอีก 50% เนี่ยที่ถูกถือโดยบริษัทที่สิงคโปร์ของลูก JKN เนี่ย มีการซื้อขายไปแล้ว เราก็มาสอบถามกลต.ในฐานะผู้มีอำนาจว่า มันจริงหรือไม่เพราะว่าด้วยตัวเราเองเราไม่มีอำนาจครับในการไปสอบถามบริษัทโดยตรง เราถึงต้องมาขอความกรุณาจากกลต.ในการสอบถามผู้บริหาร JKN ในการตามเรื่องนี้ให้เราครับผม
อย่างในกรณีที่ว่าเราจะต้องการให้เขาตรวจสอบอะค่ะเรื่องที่ว่ามีการขายหุ้นไปอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ถ้าสมมุติมันตรวจสอบแล้วพบว่ามันมีความผิดปกติจริงๆ อย่างนี้ทางเราจะดำเนินการยังไงกันต่อ
มันอย่างนี้ครับภายใต้กระบวนการฟื้นฟูครับเมื่อคุณยื่นฟื้นฟูแล้วมันคือเข้าสู่กระบวนการพิทักษ์ทรัพย์เมื่อกระบวนการพิทักษ์ทรัพย์เกิดขึ้นหมายความว่าการจะทำอะไรก็ตามทรัพย์สินที่เกี่ยวของบริษัทหรือบริษัทลูกครับมันต้องมีการแจ้งต่อศาลขออนุญาตศาล การที่ทำอะไรโดยที่ไม่มีการผ่านกระบวนการตรงนี้ มัน มันมีสิทธิ์ที่จะเพิกถอนการซื้อขายได้โดยการร้องต่อศาล
อืม
แล้วก็สำหรับเจ้าหนี้แล้วมันก็จะเข้าสู่ มันจะเป็นแบบเจ้าหนี้มันเหมือนเป็นการซ่อนทรัพย์ หนีเจ้าหนี้ อันนี้คือสิ่งที่เรามาขอความกรุณาแค่กลต.ช่วยเราตรวจสอบ
อืม
ครับผม
มีโอกาสที่ว่าที่เขาขายไปสามารถเป็นโมฆะได้
ต้อง
มีความเป็นถ้ากลต.ถ้าสามารถยืนยันได้ว่าเป็น มีการทำสัญญานั้นน่ะเป็นการย้อนหลัง มันก็อาจจะมีสิทธิ์ครับผม ทั้งหมดขึ้นกับดุลพินิจของศาลครับ
อย่างล่าสุดที่ได้มีการ ประกาศออกมานะคะว่ามีทางแบบว่าเขาเรียกว่าคุณแอนเนาะไม่ได้มีแบบเป็นผู้ถือหุ้นแล้วนั่งบริหารแล้วอันนี้ทางเราในฐานะเจ้าหนี้เรายังไงบ้าง
คุณแอนไม่ได้เป็นผู้บริหารแล้วเนื่องจากตามคำสั่งของกลต.ที่ชี้มูลความผิดว่าห้ามเป็นผู้บริหารบริษัทในจดทะเบียนถูกไหมครับแต่คุณแอนเองก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในบริษัท JKN อยู่ ถึงแม้ตอนนี้มันอยู่ภายใต้การพิทักษ์ทรัพย์ก็ตามกระบวนการฟื้นฟูก็ตามแต่คุณแอนเองก็ยังเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อยู่แล้วคุณแอนเองก็เคยเป็นอดีตบอร์ดใน บริษัทลูกที่ถือ Miss Universe อีกทีหนึ่งถูกไหมครับ แล้วการกระทำการซื้อขายทั้งหมดเนี้ยที่ผมเล่าวันนี้ มันเกิดขึ้นในตอนที่เขาจะเป็นผู้บริหารชุดเก่าอยู่ ครับ
อย่างล่าสุดเนี้ยเรามีโอกาสไหมคะที่แบบว่าดูจากสถานการณ์แล้วเราสามารถเข้าไป มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งของ JKN ได้ในณสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
ให้ผมสรุปให้ฟังก็คือเมื่อวันที่ 29 ตุลาที่ผ่านมาครับมีการประชุมเจ้าหนี้โดยสำนักงานพิทักษ์ทรัพย์นะครับเพื่อ พิจารณาแผนฟื้นฟูที่ทาง JKN เสนอเข้ามาแต่ว่าเสียงส่วนใหญ่ครับไม่ยอมรับแผนของ JKN และ ผมเองในฐานะผู้ยื่นขอแก้แผน ได้รับการตอบสนองแต่เมื่อตอบรับการตอบสนองว่าได้รับการโหวตว่าเห็นด้วย แต่ทางผู้บริหารที่ผู้บริหารแผนที่ทาง JKN เลือกมาครับเขาบอกว่าเขาไม่ยอมรับการแก้แผนดังนั้น ตาม process ของกระบวนการบังคับคดีของเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ครับก็จะมีให้การให้เลือกผู้ทำแผนใหม่ซึ่งในที่ประชุมมติท่วมท้นมาก 93.5% เลือกบริษัท Grant Thornton ขอใช้ตัวย่อว่า GT เนาะเป็นผู้บริหารแผนคนใหม่ซึ่ง ในขณะนี้ครับ step นี้จปท.ก็จะนำเรียนเสนอศาลเพื่อให้แต่งตั้งหรือให้พิจารณาตามมติของที่ประชุม ซึ่งเราคาดว่าน่าจะทราบผลภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมขอเสริมนิดนึงนะครับผม
ครับ
หลังจากที่ศาลเนี่ยจะแต่งตั้งแกรนท์ทอนตันเป็นผู้ทำแผนถูกไหมครับผม ตัวทางตัวแกรนท์ทอนตันนะครับก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะแต่งตั้งกรรมการของบริษัท JKN ยกชุดทั้งใหม่ ยกชุดใหม่หมดเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงข้างในตามมาแล้วครับผมก็อยากให้แบบทุกคนเนี่ยช่วยกันติดตามอย่างใกล้ชิดว่าตรงส่วนนี้มันจะมีอะไรยังไงแล้วมันจะส่งผลกระทบแน่นอนมันส่งผลกระทบต่อทรัพย์สินที่ลิขสิทธิ์ที่สำคัญที่สุดของบริษัท JKN ซึ่งก็คือ Miss Universe ด้วยแน่นอน ครับ
แล้วอย่างตอนนี้คือใครคือเจ้าของ JKN ตัวจริงครับ
ตอนนี้เจ้าของ JKN ตัวจริงต้องบอกว่าเนื่องจากมันอยู่ในกระบวนการพิทักษ์ทรัพย์เนาะ ฟื้นฟูกิจการผมขอโทษนะครับ
อืม
มันอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูกิจการดังนั้นเจ้าของที่จะมีอำนาจในการที่แบบจัดการทุกอย่างเนี่ยตอนนี้คือผู้ทำแผนก็คือ Grant Thornton ซึ่งเรานะครับแล้วก็คือกลุ่มเจ้าหนี้ทั้งหมดเป็นผู้เลือก
อืม
นะครับ Grant Thornton เข้ามาทำงานตรงส่วนนี้เพราะฉะนั้น Grant Thornton ก็จะแบบ มีอำนาจในอนาคตเมื่อศาลแต่งตั้งแล้วมีอำนาจในการ คุยแหละว่าต่อไปนโยบายเนี่ยวางนโยบายว่าต่อไปนโยบายของทางบริษัท JKN เนี่ยจะเป็นอย่างไร
อืมไม่งั้นสอบถามคุณณวัฒน์กับ
ครับ
JKN มีส่วนเกี่ยวข้องกันไหมครับผม
คุณณวัฒน์ตอนนี้เท่าที่ผมรู้เนี่ยคุณณวัฒน์เป็นVice President ของ MU
อ่าใช่
ถูกไหมฮะและตอนนี้ก็จัดงานMiss Universe อยู่ครั้งที่74 อยู่ใช่ไหมครับตอนนี้
อืม
ดังนั้นเนี่ยคุณณวัฒน์เนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับลิขสิทธิ์
อืม
จากบริษัท JKN ไปครับผมดังนั้นจะบอกว่ามีความเกี่ยวข้องกันไหมมีความเกี่ยวข้องในฐานะคนที่ซื้อลิขสิทธิ์ไปนั่นแหละครับผม
อืมอืม อืม อืมอืมแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันในเรื่องตัวหุ้นของคุณแอนใช่ไหมครับผม
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่เท่าที่ทราบเนาะ
เพราะอย่างหลายคน เข้าใจผิดว่าพี่ณวัฒน์อาจจะไปเอาไปซื้อหุ้นคุณแอนยกหุ้นให้อะไรตรงเนี้ยครับผม
อันนี้พูดได้เนาะเท่าที่เราทราบตอนนี้ก็คือมันมีการคุยกันไว้เนาะแต่การคุยกันตรงส่วนนี้มันเป็นสัญญากันซึ่งยังไม่ได้แบบ
มีการเปิดเผยออกมา
เปิดเผยออกมาใช่ไหมเป็นทางการ
แสดงว่ายังไม่มี paper ส่งให้ถึงผู้ถือหุ้น JKN ใช่ไหมครับว่าพี่ณวัฒน์ เข้ามาในส่วนนี้
ถูกต้องมันยังไม่ได้มี paper ตรงส่วนนั้นดังนั้นเราก็จะแบบ พูดเฉพาะความเกี่ยวพันที่มันเป็นทางการแล้วเท่านั้นครับ
ครับ
และนี้ใน JKN มีอำนาจในการตัดสินใจกับ MUT ยังไงบ้างครับผมกับ MU ณวันเนี้ย ตามที่เราเป็นผู้ถือหุ้นที่ศึกษามาครับ
ด้วยข้อมูลล่าสุด JKN เป็นผู้ถือหุ้นประมาณ
ใช่ครับ
58% ของ MU ถูกไหมครับ ดังนั้นเนี่ยก็มีอำนาจเลยแหละว่ามันมีข้อตกลงคุณจะเป็นยังไงลักษณะเป็นยังไงอะไรต่างๆนานาแต่ก็ต้องทำงานประสานงานกับทางพี่ณวัฒน์อย่างใกล้ชิดเพราะว่าพี่ณวัฒน์เป็นผู้ที่ซื้อลิขสิทธิ์ไป
อืม
ฉบับปีนี้
58%นี้มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนชื่อคนถือไหม
58% หมายถึงตัวบริษัท JKN น่ะเหรอครับไม่มีเพราะว่าตอนนี้อยู่ภายใต้กระบวนการฟื้นฟูกิจการ
อืมภายใต้การพิทักษ์ทรัพย์
ดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรเนี่ยก็คือต้องคุยกับทางแกรนท์ทอนตันซึ่งเป็นผู้ทำแผน
แล้วก็คุยขออนุญาตศาลด้วย
ใช่แล้วก็ต้องขออนุญาตศาลอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลผมอยากให้ ตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีเลยนะว่าเราจะได้เคลียร์ความเข้าใจผิดที่ มีประชาชนหลายๆท่านก็งงแล้วก็สับสนเรื่องนี้นะว่าตรงนี้มันอยู่ตรงจุดไหนอำนาจมันเป็นของใครอะไรยังไงกันแน่ ตอนนี้กระบวนการที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ตรงส่วนนี้นะครับผมทีนี้ศาลเนี่ยจะแต่งตั้งทางแกรนท์ทอนตันอย่างเป็นทางการเนี่ยก็น่าจะประมาณวันที่20ของเดือนนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าช่วงนี้ยังลอยอยู่ในอากาศอยู่นะครับผม
อืม
แล้วอย่างนี้จะมีการแต่งตั้งคนมาบริหารแทนคุณแอน รวมถึงการแต่งตั้ง
อันนั้นต้องเป็นผู้บริหารแผนแกรนท์ทอร์ตันเมื่อ
ต้องถามแกรน
เขาได้รับอำนาจในการบริหารเนี่ยผมเชื่อว่า
ครับ
แกรนท์ทอร์ตันเขาเป็นบริษัทมืออาชีพนะครับในการดูแลกิจการดูแลบัญชีแต่ว่าความเชี่ยวชาญในการบริหารธุรกิจเฉพาะด้านอย่างเงี้ยเขาคงอาจจะต้องมองหา partner หรือหาใครมาช่วยบริหารอีกทีแต่ว่าพวกผมเองยังไม่มีอำนาจในการจะตอบแทนตรงนั้นได้เพราะผมเป็นแค่เจ้าหนี้รายหนึ่ง
อืม
ครับถึงเวลานั้นจะมีการเลือกคณะกรรมการเจ้าหนี้คณะกรรมการเจ้าหนี้ทำงานคู่กับผู้บริหารแผนเพื่อเขียนแผนฟื้นฟูมาว่าจะ
อืม
ทำยังไงเพื่อให้บริษัทมันกลับมาได้หรือให้มันเกิดดอกผลมีเงินเอามาคืนกับเจ้าหนี้ผู้เสียหาย
ครับ อืม
ทางเรามีส่วนในการช่วยเลือกไหมคะเหมือนในการพิจารณาถ้าเกิดว่าสมมติเขาระบุมาได้แล้วว่าจะเป็นคนเนี้ยที่จะมานั่งบริหารแทนเรา สามารถออก
อันนั้นน่าจะเป็นหน้าที่ของกรรมการเจ้าหนี้ซึ่งกรรมการเจ้าหนี้ถูกเลือกจากบรรดาเจ้าหนี้ทั้งหมดนะครับว่าจะแต่งตั้งกรรมการเจ้าหนี้น่าจะมีทั้งหมดได้7ท่าน
รายชื่อแคนดิเดตมีพี่